สวัสดีครับ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเดินหน้าพัฒนานวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดได้รับรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติ ด้านองค์กรนวัตกรรมดีเด่น ระดับรางวัลเกียรติคุณ ในงานวันนวัตกรรมแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
นายภานุมาศ ลิ้มสุวรรณ รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค รับรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติ ด้านองค์กรนวัตกรรมดีเด่น ประเภทองค์กรรัฐวิสาหกิจ ระดับรางวัลเกียรติคุณจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์สรนิต สินธรรม ประธานคณะกรรมการนวัตกรรมแห่งชาติ ในงานวันนวัตกรรมแห่งชาติ ซึ่งจัดขึ้นโดย สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม พิธีมอบรางวัลนวัตกรรมเนื่องในวันนวัตกรรมแห่งชาติ จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ สิบเก้า เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระอัจฉริยภาพ และพระปรีชาสามารถด้านนวัตกรรม ในฐานะพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทย พร้อมเชิดชูเกียรติและเผยแพร่ผลงานของนักนวัตกรไทย ผู้ริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานนวัตกรรมที่โดดเด่น เป็นประโยชน์ต่อองค์กร สังคม และประเทศ ทางภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคการศึกษา สำหรับรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติด้านองค์กรนวัตกรรมดีเด่น เป็นรางวัลที่มอบให้แก่หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ที่บริหารจัดการโดยใช้ความรู้เทคโนโลยี และความคิดสร้างสรรค์มาประยุกต์ใช้ เพื่อคุณค่าและการเติบโตอย่างยั่งยืนแก่องค์กร ตั้งแต่ระดับยุทธศาสตร์ กระบวนการไปจนถึงระดับโครงสร้าง ตามกรอบแนวทางการพัฒนาศักยภาพนวัตกรรมองค์กร โดย PEA เป็นรัฐวิสาหกิจแห่งเดียวที่ได้รับรางวัลเกียรติคุณองค์กรนวัตกรรมดีเด่นในปีนี้ ซึ่งสะท้อนว่า PEA ให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการนวัตกรรม และนำนวัตกรรมมาเป็นปัจจัยขับเคลื่อนในการดำเนินงาน เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืน
รางวัลที่ได้รับในครั้งนี้นะครับสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาด้านนวัตกรรม รวมไปถึงผลิตภัณฑ์และการบริการใหม่ๆ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการใช้ไฟฟ้าของประชาชน และจากนี้ไป PEA นะครับจะยังคงเดินหน้าพัฒนานวัตกรรมต่อไปครับ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ